คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยเอ็ด สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ประจำวันจันทร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ ห้า นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด พี่พี่ผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือนกับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ